สมัยก่อน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน้อยแล้ว แต่ว่าพอมาเจอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันทำให้ เอส เอ็ม อี รายเล็กๆ เราลืมตาอ้าปากได้ค่ะ ก็ชื่อพี่แอ๋วนะคะ วัชรีพรหมทองค่ะ เจ้าของหจก.น่านดูโอ คอฟฟี่ค่ะ ธุรกิจที่ทำก็แปรรูปเมล็ดกาแฟค่ะ ตั้งแต่เมล็ดกาแฟดิบทำระบบลูกไร่ ซึ่งเมื่อประมาณสัก แปด ปีที่แล้ว เราส่งเสริมปลูกเริ่มที่ สามสิบ ครัวเรือน ตัวกาแฟหลักๆเลยค่ะ คือคือตลาดที่พี่ทำเป็นตลาดแมส ส่วนใหญ่จะใช้เป็นโรบัสต้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้เป็นโรบัสต้า ตลาดหลักเดิมของพี่เลยคือร้านค้าส่งทั่วประเทศ แล้วเราก็มีแฟรนไชส์อีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง สาขา ในน่านก็จะมีอยู่ หก สถานการณ์โควิดบอกเลยว่าเมืองน่านปิดเมืองค่ะ เมืองน่าน shutdown เลยค่ะ ซึ่งสถานการณ์โควิดร้านค้าส่งทั่วประเทศของพี่มีปัญหาหมดเลย เพราะว่าตลาดไม่เดินเขาก็ขายไม่ได้ค่ะ แต่ว่าตลาดที่โตสวนทางคือตลาดแมคโคร คนเลิกซื้อของในตลาดแต่ไปซื้อของในแมคโครแทน แล้วก็ประกอบกับแมคโคร แมคโครนี่ที่อื่นคือเขาจะกลัวกันหมด แต่ด้วยความที่เราเราทุนน้อย เราเงินน้อย เราไม่มีอะไรต้องกลัว แล้วก็มุ่งทำตลาดอย่างเดียว ช่วงที่ทุกคนหยุดหมด เราวิ่ง เราเปิดชิมทุกสาขาที่แมคโครให้เราชิม มันเลยทำให้คนอื่นไม่ชิม แต่เราชิม มันเลยทำให้ลูกค้าเกิดการรับรู้ปีนี้ปีนี้เป็นฟรีฟรีภาษีปีแรกของเม็ดกาแฟดิบ ทำให้เม็ดกาแฟดิบตกค้างในประเทศไทยเยอะมาก เพราะว่าราคานำเข้าจะถูกกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าลูกไร่ของเรายังมีที่ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเราเป็นผู้ตัวกลางในการแปรรูปค่ะ แล้วก็ส่งให้เชนใหญ่อย่างแมคโครค่ะ มีส่งให้ท็อปบ้าง แปด สาขาทั่วภาคเหนือ แต่ว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราทำโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่า COFFBOT ร่วมกับทางหอการค้าไทยค่ะ ซึ่งพี่ทำโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้านของหอการค้าอยู่แล้ว เป็นปลูกกาแฟ แล้วก็คืนคืนรายได้ให้เกษตรกร ก็เดิมเราขายเม็ดดิบอ่าจะราคาถ้าขายเป็นเม็ดดิบเลยจะราคาไม่ได้สูงมาก แต่โปรเจกต์ COFFBOT เป็นโปรเจกต์ที่รับซื้อเม็ดดิบในราคาที่สูง แล้วก็อ่าเป็นโปรเจกต์ที่คืนให้กับเกษตรกรอีกแก้วละห้าบาท ตัวนี้จะเป็นเกษตรกรในกลุ่มที่เราคัดเลือกขึ้นมา ซึ่งเกษตรกรกลุ่มนี้ต้องผ่านระบบการทำไทยแก็บก่อน ก็คือการทำมาตรฐานเกษตรปลอดภัยในระดับแปลง แล้วก็เข้าสู่โครงการแล้วถึงจะขายเม็ดเม็ดนี้ให้กับเครื่อง COFFBOT ได้เฉลี่ยต่อแก้วตอนนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อแก้วค่ะค่ะ แต่ว่าตัวเกษตรกรเองรายที่คัดขึ้นมาก็จะได้รายได้ต่อไร่เพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆ สองถึงสาม เท่าค่ะ ซึ่งในระบบอ่ะจะมีจะมีเขาเรียกว่า ระบบบัญชีแทรกอยู่ในนั้นเลย แล้วก็จะตัดไปเป็นต้นทุนซื้อต้นทุนขาย แล้วก็เป็นคืนให้เกษตรกรค่ะ เป้าหมายหลักเลยคือเป็นตาม office building อะค่ะ อย่างสภาหอการค้าไทยหรือ ออฟฟิศสำนักงานค่ะ เป็นกลุ่มของพนักงานที่ทำงานต้องการความสะดวกสบายในการชง เพราะว่าแก้วหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง นาที แล้วมาตรฐานในการชงคือเทียบเท่าบาริสต้าค่ะ เนื้อกาแฟจะแน่นมากค่ะ แล้วก็เม็ดที่คัดมาก็เราจะคัดเกรดพรีเมียมมาเฉพาะค่ะ ก็ตอนนี้ลูกไร่เราก็ภูมิใจที่เป็นลูกไร่ของของเรานะคะ ก็อย่างน้อยๆเขาก็มีที่ขาย แล้วก็เขาก็มีรายได้ในระยะยาว อย่างเช่นโครงการ COFFBOT นี่ก็คือเป็นโครงการระยะยาวอยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อปีเดียวแล้วทิ้ง เราจะซื้อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เติบโตไปพร้อมกัน อย่างแมคโครแล้วก็เป็นตลาดที่ตายตัวก็เติบโตไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นลูกไร่ก็เติบโตไปพร้อมกับเราอะค่ะ ก็กองทุนประชารัฐตอนนั้นก้อนแรกพี่ได้มาสามล้านค่ะ ตอนนั้นเราลงโรงงานใหม่หมดเลย แล้วตอนตอนนั้นเป็นช่วงก่อนเข้าแมคโครด้วย เราไปคุยกับแมคโครไว้ คือเราจะมีโรงงานเล็กๆอยู่ข้างบ้านเป็นโอท็อปอะค่ะ แล้วก็พอเม็ดดิบมันออกมาเยอะๆ แล้วเรา process ไม่ทัน เราผลิตไม่ทัน เลยทำให้เราต้องหาหาสินเชื่อเพื่อที่จะมาลงโรงงานเพิ่มและเพิ่มเครื่องจักรอะค่ะ ก็เลยไปได้ของ SME Bank ที่เป็นกองทุนประชารัฐพอดีอะค่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กู้มาแล้วก็ลงโรงงานใหม่บนพื้นที่ สามสิบสอง ไร่ค่ะ ก็มีทั้งลานตากโดมพาราโบลาโรงแปรรูปเม็ดดิบ แล้วก็ทำโรงคั่วใหม่ที่นั่นด้วยค่ะ ก็ตัวนี้ก็เป็นปูพื้นฐานหลังบ้านที่เป็นโครงสร้าง แต่ว่าโครงสร้างข้างในเราลงระบบที่เป็น จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี แล้วก็ทำระบบฮาลาลเพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มอิสลามด้วยค่ะ ก็ในงบ สาม ล้านแรกก็ทำครอบคลุมทุกอย่าง แล้วจากนั้นก็ได้หมุนเวียนมาอีกมาอีก สาม ล้าน ตัวนั้นก็เอามาใช้ในการซื้อวัตถุดิบ แล้วก็นำของเข้าแมคโครค่ะ ทั่วประเทศค่ะ จริงๆ ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่บอกตรงๆว่าเหมือนให้ให้ยืมฟรีนะคะ เหมือนยืมเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นดอกเบี้ยที่พี่ว่าถูกที่สุดแล้วในประวัติศาสตร์ สมัยก่อน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าน้อยแล้ว แต่ว่าพอมาเจอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ มันทำให้ SME รายเล็กๆเราลืมตาอ้าปากได้ อย่างน้อยๆที่เราส่งส่งแต่ละเดือนไปคือมันตัดต้นไม่ได้ตัดดอกทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็เป็นสินเชื่อที่ดีมากๆ แล้วก็สำหรับ SME ไหนที่มีไฟและอยากจะพัฒนาตัวเอง พี่ว่าโครงการนี้เหมาะที่สุดค่ะค่ะ